สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยนะคะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ค่ะ KMM ค่ะ -TH นะคะแบบนี้เลยค่ะเว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะให้เราคลิกตรงที่ kmm-th.com นะคะ นี่เลยค่ะพอเข้ามาแล้วนะคะเราจะเจอกับ หน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนก่อนเลยนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะวันนี้นะคะของเราจะเป็นปั๊มไลค์นะคะปั๊มไลค์โพสต์นะคะ ให้เราเลือกเป็นถูกใจโพสต์รูปวิดีโอนะคะตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็บริการค่ะของเราจะเลือกเป็นตัว3717นะคะตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะคะอ๋อของเราจะเปลี่ยนเป็นตัว รวดเร็วดีกว่า เพื่อจะได้ขึ้นรวดเร็วนะคะอันนี้จะเป็นรหัส5434นะคะ ตอนนี้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นต่ำปั๊มอยู่ที่100นะคะ100ไลค์ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะของเราค่ะ จะเข้ามาตรงที่เวลานะคะตรงนี้นะคะโพสจะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจำนวน ไลค์ก็จะไม่ขึ้นนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็วางค่ะ ปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่100ไลค์นะคะค่าบริการเพียง8บาทนะคะคือถูกมากๆเลยนะคะแล้วเราก็จะกดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะจะมีแจ้งประวัติการสั่งซื้อค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนไลค์ไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะแล้วก็จะมีบริการนะคะที่เราเลือกใช้นะคะแล้วก็จะเป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะรายการตรงนี้ก็จะเป็นรอดำเนินการนะคะสถานะนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินเลยค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด6ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะแนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะเราจะพาไปดูนะคะเป็นบริการนะคะ บริการนะคะอันนี้ เลือกได้เลยนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะเราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะจะมีคำอธิบายมีขั้นต่ำสูงสุดนะคะมีเรทราคามีบอกหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะจะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะหากมีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะนี่เลยค่ะจะมีการสมัครนะคะรายได้รวมนะคะดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ เราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้นะคะ ว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ได้เลย แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้ แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่าน LINE นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ เป็น 101 แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ